วาเลนไทน์นี้ได้ของขวัญหรือยังครับ ถ้ายังไม่ได้มาเอาของขวัญครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน วันที่ 14 กุมภานี้นะครับ เป็นวันวาเลนไทน์พอดี ก็อยากจะให้ของขวัญทุกคนที่มาเห็นคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือการได้รับส่วนลดจากวิชาชีวิตที่อาจารย์คนนี้ได้สอนไปทั้งหมดนะครับ 50% มีอะไรบ้างมาฟังกันครับ 1 ครับ พลังแห่งสมาธิหรือว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นพลังสมาธิ 10 เท่าครับ สอนสมาธิตั้งแต่เริ่มต้นสู่การค้นพบหัวใจของตัวเอง ใครไปหาหัวใจตัวเองไม่เจอ ไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตสักที มาเจอกันในคอร์สนี้ครับ คุณจะค้นหาได้เจออย่างแน่นอนครับ 2 ครับ พลังแห่งกฎแรงดูดครับ สอนกฎแรงดึงดูดตั้งแต่เริ่มต้นสู่ขั้นสูงครับ เพื่อบันดลทุกสิ่งทุกอย่างให้กับทุกคนครับ วิธีนี้สามารถใช้ได้ ใครที่ไม่เคยเรียนกฎแรงดูดไปเรียนครับ คุณจะเข้าใจแบบง่ายๆสไตล์อาจารย์อาเธอร์ครับ และจะไม่เหมือนกับที่เรียนที่ไหนมาก่อนแน่นอนครับ 3 ครับ วิชาไลฟ์สดสะกดใจ พาคุณเรียนรู้เรื่องของการทำออนไลน์ครับ ตลอดระยะเวลา 3-4 ปีที่ผ่านมาบนเส้นทางออนไลน์ อาจารย์คนนี้ทำได้อย่างไรบ้าง จะบอกคุณในวิชาไลฟ์สดสะกดใจครับ พาคุณไปหารายได้ผ่านออนไลน์ครับ มีช่องทางไหนบ้าง ทั้งออกหน้ากล้องและไม่ต้องออกหน้ากล้องครับ มีเคล็ดลับวิธีการให้หมดเลยครับทุกคน ในคอร์สที่ 3 ครับ และ 4 ครับทุกคน วิชาพลังจิตบันดลนะครับ พาคุณไปเรียนรู้เรื่องของพลังจิตบันดลครับ นั่นก็คือการใช้พลังจิตการทำสมาธิขั้นสูงครับ เพื่อพาคุณไปหาความสุขที่แท้จริงของตัวเอง อะไรที่ติดอยู่ไม่ทำให้คุณได้ก้าวกระโดดในสายงานในชีวิตของคุณสักที คอร์สที่ 4 นี้จะปลดล็อกชีวิตของทุกคนไปตลอดกาลครับ ในทางที่ดีขึ้นแน่นอนนะครับ และข้อที่ 5 ครับ ชื่อว่า Spiritual Leadership ครับ วิชาผู้นำจิตวิญญาณ พาคุณไปเรียนรู้ครับศาสตร์การเป็นผู้นำจิตวิญญาณ และศาสตร์เรื่องของจิตวิญญาณอย่างลึกครับ ลึกซึ้งแต่เข้าใจได้ง่ายครับทำได้อย่างไรบ้าง และการเป็นผู้นำทำอะไรได้บ้าง นอกจากนำตัวเองและนำผู้คนได้อย่างไร รวมไปถึงช่องทางการเติบโตของการเป็นผู้นำจิตวิญญาณ คุณจะเข้าใจเรื่องของจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้ง และมีวิทยาศาสตร์รองรับนะครับ ไปเจอกันในวิชาผู้นำจิตวิญญาณครับ ต่อมานะครับจะเป็นวิชาเปิดตาที่ 3 ครับ พาคุณไปเรียนรู้วิชาเปิดตาที่ 3 ครับทุกคน วิชาเปิดตาที่ 3 นี้หลายคนเรียนรู้แล้วชีวิตเปลี่ยนไปเยอะมากทุกคนครับ ว่าเขาเห็นเส้นทางชีวิตที่ชัดเจนมากขึ้น และเขารู้ว่าเขาจะต้องทำอย่างไร แก้ปัญหาอย่างไร อนาคตนี้ชีวิตเขาจะเป็นอย่างไร การใช้ญาณพิเศษหรือสัมผัสที่ 6 ของตัวเอง อาเธอร์จะพาคุณไปเรียนรู้ครับ วิธีการใช้การเปิดตาที่ 3 มากกว่า 10 รูปแบบขึ้นไปครับ และคุณสามารถนำไปใช้ได้ไปเจอกันในวิชาเปิดตาที่ 3 นะครับ และอันล่าสุดที่เพิ่งปิดไปนะครับ ชื่อว่า 17 คีย์ลับทางลัดร้อยล้านครับ พาคุณไปเรียนรู้ 17 คีย์ลับที่เศรษฐีเขาสร้างตัวขึ้นมาจากศูนย์ครับ สู่ความมั่งคั่งทำได้อย่างไร พร้อมกับนะครับ พาคุณไปเรียนรู้เรื่องของ การเก็บเงินอย่างไรให้รวยโอเยอะแยะมากมายครับทุกคนที่คุณจะได้จากคอร์สคนนั้นครับ นี่คือความลับของเศรษฐีมากกว่าพันปี แต่ก็ยังใช้ได้ครับ 17 คีย์ลับทางลัดร้อยล้านครับ ทั้งหมดนี้ครับทุกคนให้ส่วนลดทุกคนครับ ทุกคอร์สครับจากราคาเต็มได้ส่วนลด 50% ถามทีมงานได้เลยที่บ้านเขียวครับ @AJAT ได้เลยครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ถามทีมงานได้เลยว่า รับโปรวาเลนไทน์รับโปรวาเลนไทน์ครับ ทีมงานจะส่งรายละเอียดให้กับทุกท่านเลยครับว่าท่านต้องการโปรวาเลนไทน์ในคอร์สคอร์สไหนบ้างนะครับ ส่วนลด 50% นี้ใช้ได้เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับ หลังจากวันพรุ่งนี้จะเป็นราคาเต็มทั้งหมดเลยทุกคอร์สจะเปลี่ยนเป็นราคาเต็มครับ ถามทีมงานตอนนี้ได้เลยครับที่ทุกคนเห็นคลิปนี้แล้วมาเจอกันนะครับ สวัสดีวันวาเลนไทน์ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ขอให้ทุกคนได้พบกับความรักที่ดี และส่งต่อสิ่งนี้ให้กับผู้คนครับ รักตัวเอง เมื่อคุณรักตัวเองเป็น คุณจะรักผู้อื่นเป็นเช่นกันครับ แล้วพบกันนะครับทุกคน สวัสดีครับ